สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หจก.นิธิยานยนต์ หจก.กิติออยปั๊มแอดโซนะครับ วันนี้ผมได้มาทำการ แจกน้ำ แจกน้ำดื่มแล้วก็ชุด ชุด เกี่ยวกับโควิดครับ ไม่รู้เขาเรียกว่าชุดอะไร ลืม นะครับ วันนี้ได้มาทำการแจกน้ำแล้วก็ ชุด ให้กับโรงพยาบาลอำเภอที่ผมอยู่อำเภอสัสขันธ์นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเงียบๆ เป็นเงียบๆ เขาบอกว่าช่วงนี้ติดโควิดกันเยอะครับ สัสขันธ์ก็ติดโควิดประมาณ ตอนนี้ตัวเลขอยู่น่าจะอยู่ประมาณสิบแปดคน
เอาเอาเป็นบางส่วนจ้ะ ได้ก็คือแล้วคือถ่ายรูปเอา
ครับ ก็เลยไลฟ์สดมาให้เพื่อนๆดู <laughs> ก็เลยทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ ทำทำการแจกน้ำ แจกน้ำหนึ่งร้อยแพ็คขวดใหญ่ นะครับ นี่คือตัวอำเภอสัสขันธ์โรงพยาบาลอำเภอสัสขันธ์ครับ ก็เป็นโรงพยาบาลห่างตัวจังหวัดอยู่ประมาณสามสิบกิโล ช่วงนี้โรงพยาบาลก็เงียบเหงามากนะครับ ไม่มีคนไข้เลย เพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดง ติดโควิดอยู่ เห็นว่าสิบแปดรายนะครับ สิบแปดรายรักษาที่ตัวเมือง ช่วงนี้ ก็ขอ ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ หน่วยงานพวกแพทย์พยาบาลกันด้วยนะครับ ครับผม งั้น ขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไป มอบน้ำดื่มแล้วก็ชุด ให้กับโรงพยาบาลนะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ